กินเจมื้อสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับทำเป็นข้าวอบเต้าหู้นะครับ ก็จะมี ก็จะมีธัญพืชนะครับ มีแครอทมีเต้าหู้นะครับ มีเห็ดหอม น่ากินมาก ลองกินเปล่าๆกันเลย ร้อนร้อน อื้อหือ อร่อย หอม หอมพวกแบบอาธัญพืช แล้วก็มีเต้าหู้ หอมเห็ดหอม นี่ทำเองง่ายๆเนี่ยหม้อหุงข้าวเลยนะ อ่ะพริกซีอิ๊วหน่อยนึง
ที่จริงมันมีประโยชน์นะ
อืม
โปรตีนสูงด้วยไขมันต่ำ
แล้วมีโปรตีน โปรตีนมีจากเต้าหู้ในในนี้แล้วนะ แต่นี่ก็อบเต้าหู้มากินเพิ่มเป็นโปรตีนเสริม ช่วงกินเจเนี่ย เต้าหู้เป็นโปรตีนที่ถูกและดีที่สุด อื้อหือ มื้อออกเจนะฮะ อืม